อาจจะเป็นปากต่อปากด้วยนะคะ หนึ่งก็คือเอ่อปากต่อปากของลูกค้าที่ว่าเอ่อข้าวหลามเจ้านี้อร่อยมาจากไหนซื้อจากไหนอ่ะเขาก็จะบอกเนี่ยค่ะข้าวหลามเจ๊สองพี่น้อง
อืม
สุพรรณบุรีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นชื่อเป็นชื่อที่ที่มีมายาวนาน แล้วเขาก็จะแบบลูกค้าหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าต้องสุพรรณต้องสุพรรณต้องสุพรรณอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในเอ่อในทางที่ที่ทำให้ลูกค้าติดเราอะนะคะ
ภาพจำของลูก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็การจำลูกค้าได้ของแม่ค้าที่ร้าน ไม่ว่าจะเป็นกุ๊กหรือว่าน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กุ๊กก็จะบอกว่าโอเค เราต้องจำลูกค้าได้ เราต้องเรียกลูกค้านะชื่อกุ๊กนะคะ นางสาวพรชนกเหลืองรุ่งทรัพย์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านข้าวหลามเจ๊สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานีค่ะ เหมือนพอตายายเริ่มทำเนี่ย พ่อแม่ก็คือเริ่มเข้าไปช่วยเลย
อืม
อ่า ประมาณนั้น
ตอนแรก ๆ ตายายทำขายที่ไหนยังไงบ้างคะคุณ
ก็ทำแล้วก็ไปขายตามงานวัดเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ก็คือขายขายตามงานวัดไม่ได้ไม่ได้เป็นตลาดส่ง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือพ่อกับแม่ก็คือต่อยอดมาจากคุณยายนั่นแหละค่ะ แล้วพอเขาเห็นว่าโอเคณตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเป็นตลาดขาส่ง ก็ขายคือมีผักมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยลองเอาเข้ามาดู ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ
ยี่สิบ ปีรวมระยะ
ใช่ค่ะ คือกุ๊กดูจากที่พ่อแม่ทำแล้วมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ที่ลำบากแล้วมันก็มีรายได้ที่จะเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
อ่ากุ๊กก็รู้สึกว่าก็มันยังขายได้ คือตั้งแต่เด็กมันก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอุปสรรคอะไร
อืม
อ่ามันยังขายได้ลูกค้ายังซื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ากุ๊กก็คิดว่าก็ถ้าไม่ใช่เราแล้วใครจะช่วยพ่อช่วยแม่ อ่าแล้วอาชีพนี้คือเราจะต้องปล่อยให้มันจบลงเหรอ
อืม
อะไรประมาณนี้ เราโชคดีที่เราได้อยู่ในตลาดค้าส่ง มันเป็นตลาดกลางค้าส่ง ซึ่งลูกค้าเยอะอยู่แล้ว
อืม
เราไม่จำเป็นต้องทำโปรโมชั่น
อืม
อ่า เราแค่คงคุณภาพอะค่ะ แล้วก็เอ่อจำลูกค้าให้ได้ อันเนี้ยคือกุ๊กว่ามันสำคัญนะ ค่ะ บางทีแบบว่าด้วยด้วยเรามีคู่แข่งเยอะอ่าบางทีกุ๊กไม่ได้ออกมานั่งอยู่ที่ร้านตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อ่า ลูกค้าก็อาจจะแบบว่า เอ้ย ร้านไหนจำไม่ได้อย่างเงี้ย บางทีแม่ค้าเปลี่ยนหน้าใหม่อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะ กุ๊กก็จะใช้เวลาแบบหนึ่งอาทิตย์ออกมาที พอออกมาปุ๊บเงี้ย กุ๊กจะจำลูกค้าได้หมดเลย จะจำได้เยอะ อ่ะ กุ๊กก็จะแบบว่า วันนี้ไม่ใช้ข้าวหลามเหรอคะ อ่ะ พอเขาเห็น อ้าว มาแล้วเหรอ เขาก็จะวนกลับมาที่ร้านเรา อ่ะ น้องๆ หลาย ๆ ครั้งอ่ะ น้องก็จะบอกว่า เขาไม่ได้ซื้อร้านเรานานแล้วนะ อ่า แล้วก็เอาเหรอ เราบอกเออเนี่ยเจ๊ออกมาก็ดีแบบว่าพี่ออกมาก็ดีนะ แบบเรียกลูกค้าได้ อ่าอันเนี้ยก็คือเป็น
อืม
เป็นการตลาดส่วนตัวของกุ๊กว่าเราต้องจำหน้าลูกค้าให้ได้เราต้องคุยเราต้องทักทายค่ะในส่วนของโปรโมชันเราไม่ทำ
อืม อา
อ่าแล้วก็ออนไลน์อะค่ะเพจนานๆกุ๊กจะอัปเพจทีนึง
อืม
อ่าเพราะว่าข้าวหลามเนี่ยพอลงอะคือมันก็หมดแล้วอะ <chuckles> มันหมดไม่พอที่จะแบบว่าที่จะทำแบบช่องทางออนไลน์เลยสูตรของข้าวหลามมันก็เป็นสูตรดั้งเดิมไม่ได้มีไม่ได้มีการเติมพวกเผือกหรือว่าอะไรเงี้ยเข้าไปค่ะมันก็จะมีข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ
อืม อืมข้าวเหนียวดำเป็น
อืม
เป็นของอะไร
ข้าวเหนียวดำก็จะเป็นส่วนผสมของตัวข้าวเหนียวดำเลยแล้วก็มีข้าวเหนียวธรรมดาค่ะ
ผสมกันสีมันก็เลยจะดู
ใช่ผสมกัน เป็นม่วงๆ
อ่า
ค่ะ
ไม่ ไม่ถึงกับขั้นดำปึ๊ดเป็นข้าวเหนียวดำ
ใช่ๆๆแล้วก็ส่วนตัวข้าวเหนียวขาวค่ะก็จะเป็นข้าวเหนียวขาวแล้วก็ถั่วดำรสชาตินะคะไม่หวานมากค่ะจะออกไปทางแบบเอ่อเป็นรสชาติแบบกลางๆอะค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นข้าวหลามต้มแล้วก็กุ๊กไม่ได้ใส่กะทิที่แบบว่าเยอะมาก
อืม
อะค่ะ
กุ๊กขาเห็นอย่างเงี้ย เก็บไว้ในอุณหภูมิข้างนอกนี่ได้นานแค่ไหน?
ได้สองวันค่ะหลังจากที่ออกจากเตานะเราก็นับเวลาไปสองวัน
อา ค่ะ
ค่ะโดยที่กุ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
อืม ปราศจากสารกันบูดเนาะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าซื้อไปเนี่ย เขาทานไม่หมดเขาเก็บใส่ตู้เย็นได้ไหม?
เก็บได้ค่ะจริงๆแล้วกุ๊กก็จะแนะนำแนะนำให้เก็บถ้าลูกค้าไปเอ่อซื้อไปทานอะนะคะเขาก็จะบอกว่ายกมัดเลยเหรอทานไม่หมดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กก็บอกว่าถ้าทานไม่หมดเนี่ยแนะนำให้แกะเอาแต่เนื้อค่ะด้านในแล้วฟรีซพอฟรีซเสร็จปุ๊บมันก็จะคงคุณภาพอยู่อย่างนั้นได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ
อา อา ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วเวลาเราจะทานใช่ไหมด้วยความถ้าเราขี้เกียจเข้าเวฟเลยค่ะเข้าเวฟแล้วก็ทานได้เหมือนของเวฟในเซเว่นทั่วๆไปเลย
ไซซ์ที่เราเห็นนี่เป็นไซซ์ standard เลย หรือมีใหญ่กว่านี้ มีเล็กกว่านี้แค่ไหนยังไงบ้าง?
อันเนี้ยค่ะแต่ละกองเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะไซส์จะไม่เหมือนกันจะต่างกันแค่ประมาณหนึ่งมิลสองมิลประมาณเนี้ย
อ้าว เหรอ? อา
แล้วเราก็จะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นประมาณห้าสิบตังค์หนึ่งบาทอ่าอย่างกับตรงนั้นนะคะเป็นก็คือไซส์เล็ก
อา
ค่ะเล็กหน่อยอันนั้นคือเจ็ดบาทค่ะถัดมาอันนี้เป็นเจ็ดบาทห้าสิบ
อา
อ่าอันนี้แปดบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือพูดถึงว่าเป็นราคาส่ง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมีขั้นต่ำไหมลูกค้า
ขั้นต่ำค่ะ
หรือเราขายเป็นมัด ๆ อย่างงี้เลย
ขายเป็นมัดๆแบบนี้เลยวันหนึ่งเยอะสุดนะคะก็
ปริมาณที่เราเอามาสแตนด์บายที่หน้าร้าน
ค่ะประมาณ ประมาณเอ่อแปดพันกระบอกแปดพันกระบอกก็ประมาณแปดร้อยมัดอะค่ะ
คละไซซ์ไปใช่ไหม
คละไซซ์ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะผลิตสดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
หมุนเวียน
ทางห้องเย็นน่ะค่ะเขาติดต่อมาเองอ่าเหมือนเขาก็มาเดินตลาดอย่างเงี้ยแล้วมาแบบมาซื้อผักเพื่อที่จะส่งออกต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วพอเขามาเจอของเราอะเขาก็มาถามถามเรื่อง
อืม
process การทำเอ่อการเก็บรักษาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะแล้วคือเขาก็ เอ่อ บอกว่า เออ ๆ มันน่าจะส่งได้ เขาก็ให้ ให้เราทำส่งให้เขา แล้วเขาก็เอาไปเข้าเป็น packaging ของเขา
อืม
อ่า อาจจะส่งไปตาม พอไปต่างประเทศแล้วก็คืออาจจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ ที่ต่างประเทศ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือจริง ๆ แล้วอะ ออร์เดอร์นอกเนี่ยกุ๊กมีมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่กุ๊กยังไม่เข้ามาเลย
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่รุ่นแม่เลยใช่
อะไรเงี้ย
แต่ว่าจริง ๆ แล้วช่วงเนี้ยมัน มัน มันแปลกใหม่ตรงที่ว่าจำนวนที่เขาสั่งอะมันเริ่มเยอะขึ้น
เยอะขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ คือตอนนั้นน่ะ คือเวลาที่เขาส่งออกอะ กุ๊กไม่แน่ใจนะคะว่าเขาส่งทางเรือเป็นตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าอะไรเนาะ คือ ส ข้าวหลามเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่เขาเอาไปเติมเพื่อที่จะให้ตู้เต็ม
อืม
อืม ก็คือจะเป็นจำนวนที่แบบว่าไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่ว่าหลัง ๆ มาเนี่ย เริ่มเยอะแบบ ห้าพัน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น กระบอก เงี้ยค่ะ
ต่อครั้ง
ใช่ค่ะ ต่อครั้ง กุ๊กก็เลยคิดว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วแบบถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งหมื่น สองหมื่น เงี้ย อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่า
<chuckles> ไม่ใช่ไปเติมแล้ว
เอาไปเติมให้ตู้เต็มแล้วไหม
พี่ว่าเป็นหลัก เป็นคอนเทนเนอร์หลักแล้ว
อาจจะเป็นอาจจะเป็นหลักค่ะ
เออ
ประมาณนี้
เขา เขาไปทางแถบประเทศอะไร ทาง ทางยุโรป ทางอะไร
ที่เคยถามนะคะ อเมริกา หนึ่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นออสเตรีย ออสเตรียค่ะที่ไม่ใช่ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรีย อืม
คือห้องเย็นเขาบอกเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะแกะเนื้อแล้วก็ส่งไปอย่างนั้นได้ เพราะว่าคนต่างประเทศอะมันไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวที่จะทาน
ค่ะ
ค่ะ ยิ่งเป็นฝรั่งเนี่ยเขายิ่งต้องการแบบได้ texture ของการแกะกระบอกไม้ไผ่ หรือว่าอะไรอย่างงี้
ว้าว
ปัญหาแล้วก็อุปสรรคของการทำข้าวหลาม ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรื่องของการขาดแคลนกระบอกไม้ไผ่
อืม
ค่ะ มันจะมีหน้าของมันที่แบบว่า คือกระบอกอันเนี้ยเราเอามาจากในป่า พอฝนตกแบบฝนตกหนัก ๆ พายุเข้า อย่างเงี้ย ก็ทำให้รถหรือว่าคนงานเนี่ยค่ะเข้าไปในป่าไม่ได้ อ่า เขาก็จะแบบ เอ่อ ไม่มีกระบอกให้เรา อืมประมาณนี้
อืม เราแก้ปัญหายังไง
ค่ะ แก้ปัญหาเหรอคะ
เพราะเราใช้ทุกวันเลยนี่
ใช่ ๆ เราใช้ทุกวัน ก็คือว่า เอ่อ ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันจะถึงหน้าฝนอะ ช่วงนั้นเราจะต้องตุน ตุนไว้เยอะ ๆ
อืม
ค่ะ พอตุนไว้เยอะ ๆ เนี่ย ต่อให้มัน ถ้ามันหมดแล้วอะ แล้วมันไม่มีอะ ร้านก็ต้องหยุดเลย ในช่วงโควิดค่ะ ไม่ ข้าวหลามไม่ได้มีปัญหา ไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจ เพราะว่าเราเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็ตลาดเราเปิดตลอด
เออ
หลาย ๆ ครั้งกุ๊กมองเนี่ย ก็คือว่าไม่ใช่หน้าผลไม้
อืม
อ่า ไม่ใช่หน้าผลไม้ฤดูกาลอะ มันก็จะทำให้แบบ คือข้าวหลามขายดี คนก็ไม่รู้จะทานอะไรไหม
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะ
คือช่วงไหนที่แผ่ว ๆ ผลไม้
ใช่
ข้าวหลามก็จะกลายเป็นตัวเลือกที่เยอะขึ้นมาทันที
ค่ะ ๆ แล้วก็ด้วย เอ่อ พ่อค้าคนกลาง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พอหน้าผลไม้เขาก็จะหันไปขายผลไม้อะค่ะ
อืม ๆ เยอะ
ตอนนี้กุ๊กมีลูกค้าประจำที่ใช้เยอะ ๆ เลยอะค่ะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย มัด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มัด ก็ซึ่งตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กระบอก
ต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ความถี่ของเขาใน ใน ใน หนึ่ง เดือนเข้ามาบ่อยไหม?
ทุกวันค่ะ หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์จะหยุด หนึ่ง วัน เป็นวันพักผ่อน
คน อ่า พี่คนนี้เขาไปขายที่ไหนเนี่ย เขา เขาเป็นแผงเหรอคะ หรือว่า
ไม่ค่ะ เป็นรถเนี่ยแหละ
เป็น อ๋อ
เป็นรถ เป็นรถ
เออ
บางทีเขาก็จะขายคู่กับผลไม้ หนึ่ง อย่าง
อือ ๆ
อ่าเขาก็จะเอาข้าวหลามไปด้วย ก็จะมีแบบว่าสิบมัดอย่างเงี้ยก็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 ถือว่าเยอะนะคะ
อืม
ค่ะสิบมัดห้าสิบมัดยี่สิบมัด
อืม
อ่าถ้าถ้าเนี่ยค่ะคือลูกค้ารายใหญ่ก็คืออย่างที่บอกจะเป็นเอ่อหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมัด
อืม
อ่าแล้วก็เอ่อตอนกลางคืนเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นเจ้าประจำจะมีสี่สิบมัดห้าสิบมัดสามสิบมัดอันนี้ก็ใช้ทุกวันเหมือนกัน จริงๆแล้วอะมันเป็นธุรกิจครอบครัวที่แบบที่เป็นธุรกิจแบบเล็กๆอ่าไม่ได้แบบไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมไม่ได้เป็นโรงงานถ้าเราพัฒนาอาอย่างที่กุ๊กกุ๊กบอกไปตอนแรกอะค่ะว่าเราจะทำไส้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆแล้วอะมันเคยมีเคยมีคือออร์เดอร์นอกนั่นแหละค่ะเป็นไส้เผือกไส้ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าอะคือมันเป็นข้าวหลามอะเขาก็ไม่ค่อยอินกับไส้แปลกอะ
อืม อืม
อ่าก็คือสองไส้เนี้ยคือขายดี
อืม
ค่ะแล้วพอเราเอามาขายคือมันก็ยังขายดีเพราะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามีไส้นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมให้มันยุ่งยาก
อืม
อ่าในความคิดนะคะ
อืม มันก็ยังไปของมันได้อยู่ลูกค้าเขาก็ยังชอบของเขาอยู่
ใช่ ค่ะสิ่งที่จะพัฒนาเลยอะก็คือว่าพอกุ๊กได้แบบออกสื่อหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อา
จะมีลูกค้าที่แบบว่า follow เพจอะค่ะเยอะมากแล้วเป็นส่วนมากเป็นลูกค้าต่างจังหวัดพอเป็นลูกค้าต่างจังหวัดเขาต้องการให้กุ๊กอะส่งส่งไปเหมือนแบบว่าส่งเหมือนขนมทั่วๆไปเลยแต่ตอนเนี้ยคือมันติดตรงที่ว่าข้าวหลามของกุ๊กอะมันไม่มีสารกันบูด
ใช่ เออ อืม
อ่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนขนมอื่นทั่วๆไปมันเป็นของสดใช่ๆค่ะเราอาจจะต้องส่งไปแบบส่งแบบแช่เย็นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจที่ว่าเออกุ๊กจะทำดีไหมค่ะอันเนี้ยคือเป็นการพัฒนาที่ที่กุ๊กยังคิดอยู่
พอไปอยู่ในกล่องส่งไปเจออากาศ